ช่วง ก่อนนอนดึกๆ ก็ยังไม่ดึกมากนะ ยังไม่สี่ทุ่มนะครับ <coughs> โอเค เจอกันสบายๆนะครับวันนี้ วันนี้คือ อ่านหนังสืออะไร ดีนะครับ อ่านหนังสืออะไรดีนะครับวันนี้ก็พูด เพื่อนๆตอนนี้อ่านหนังสืออะไรอยู่นะครับ ก็มาคุยกันในไลฟ์ได้นะครับ ว่าตอนนี้เพื่อนๆอ่านหนังสืออะไรอยู่นะฮะ จริงๆหนังสือก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะผมว่ามัน พอมันมีมันมีอีบุ๊กขึ้นมาเนี่ย คนเขาก็วิเคราะห์กันว่า เอ๊ะหนังสือจะ จะหมดหมดหมดไปคนจะแบบ หนังสือมันจะสูญพันธุ์ไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะแต่ปรากฏว่า สุดท้ายอีบุ๊กก็ไม่ได้มาแย่งพื้นที่หนังสือเท่าไหร่เนี่ยฮะ เพราะว่า มันมันต่างกัน มันอาจจะอ่านได้เหมือนกันน่ะแต่ว่า ความเป็นหนังสือมันก็มีมีมี มันมีบทบาทของมันในการอ่านหนังสือเป็นเล่มๆนะฮะ คือบางทีส่วนหนึ่งนะคือที่คนคิดไม่ถึงคือว่าการอ่านหนังสือมันใช้เวลา แล้วปกติเราก็ใช้เวลากับโทรศัพท์ในการดูนู่นดูนี่เยอะอยู่แล้ว และถ้าต้องมาอ่านหนังสือผ่านโทรศัพท์อีกเนี่ย มันใช้เวลานานมากในการอ่านหนังสือนะครับ ดังนั้นคนที่เขาจะอ่านหนังสือเนี่ยเขาเขาพักสายตาจากโทรศัพท์ มาอ่านหนังสือเป็นเล่มๆ ดีกว่า สบายตากว่าสะดวกกว่าประหยัดแบตเตอรี่ด้วย นะฮะมันพอพอ <coughs> ใช้งานจริงปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราไม่ได้คิดแบบง่ายๆว่า มีอีบุ๊กแล้วมันก็สะดวกไม่ต้องพกหนังสืออ่านในโทรศัพท์ได้เลยสะดวกแต่ในความเป็นจริงเนี่ย พอใช้งานจริง นะครับคือแบตเตอรี่ก็จะหมดถ้าเอาถ้าถ้าถ้าเอา โทรศัพท์มาอ่านหนังสือด้วยซึ่งการอ่านหนังสือใช้เวลานาน แบตเตอรี่มันก็จะหมดเพราะใช้ กับการทำงานปกติใช้งานปกติในโทรศัพท์เนี่ยมันก็กินแบตอยู่แล้วถ้าคุณต้องมาอ่านหนังสือโดยโดยโทรศัพท์อีกผ่านโทรศัพท์อีกเนี่ยยิ่งเสียเวลาใช่ไหมครับยิ่งกินกินแบตแบตยิ่งหมด สายตาก็เพ่งจอมาทั้งวันอยู่แล้วที่จะต้องดูอะไรต่างๆแล้วต้องมาอ่านหนังสือผ่านโทรศัพท์อีกใช่ไหมดังนั้นการอ่านหนังสือเป็นเล่มเนี่ยมันก็ทำให้ <coughs> เราไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์อะ แล้วเราให้เวลากับมันไม่ต้องเปลืองแบตไม่ต้องเพ่งจอ นะครับดังนั้นดังนั้นหนังสือก็ยังเป็นยังอยู่รอดในในในโลกปัจจุบันและอนาคต นะครับดังนั้นการอ่านหนังสือเนี่ยจริงๆกลายเป็นว่าหนังสือเผลอๆ <coughs> ขายดีขึ้นเยอะด้วยเพราะว่ามันไม่ต้องทำให้คุณต้องไปพึ่งแต่โทรศัพท์ นะฮะแต่อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะคุ้นกับการใช้โทรศัพท์ทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณใช้โทรศัพท์ด้วยอ่านหนังสือด้วยในในโทรศัพท์ สายตาก็ไม่ไหวแบตเตอรี่ก็จะหมดนะครับอันนี้ก็คือการอ่านหนังสือเป็นเล่มเนี่ยมันก็ยังมีเสน่ห์และมันก็ยังมีบทบาทมีความ ความจำเป็น ส่วนหนึ่งที่ยังจำเป็นต้อง ต้องอ่านจากหนังสือนะครับอะไรเงี้ยนะฮะ <coughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆอ่านหนังสืออะไรอยู่ก็มามาเล่าให้ฟังได้นะครับมา มาแชร์กันในในไลฟ์สดนี้ได้นะครับ ช่วงนี้ผมผมมาออกผมมาไลฟ์ <coughs> บ่อยนะฮะช่วงนี้ก็ คือคือการไลฟ์สดจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีนะ อ่า ผมผมไปไลฟ์สองช่องเนี้ยคืออ่าสองสองแพลตฟอร์มคือใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะฮะ <coughs> มันดีอย่างคือถ้าใครยังไม่เคยไลฟ์นะครับ เราเราเราสามารถไลฟ์สดแล้วก็ มันจะระบบของ YouTube อย่างเงี้ย TikTok ก็เหมือนกันเขาจะคัดเลือกช่วงที่มีคนดูเยอะๆช่วงที่แบบเป็นไฮไลท์อ่ะ ที่แบบมีคนมากดไลค์เยอะมีคนมาดูเยอะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราอาจจะพูดได้ดีเนื้อหาน่าสนใจเขาก็จะสรุปตัดมาเป็นคลิปให้เราเลยแล้วก็โพสต์ให้เราอัตโนมัติเลย ทำให้เวลาคุณไลฟ์สดปุ๊บเนี่ยคุณจะได้คลิป ออกมาด้วย นะครับนี่คือนี่คือนี่คือ ตัวช่วยหรือเราจะเรียกว่าอัตโนมัติ automation รูปแบบคอนเทนต์แบบ automation คือ คุณได้ทั้งไลฟ์สดแล้วคุณก็ได้คลิปมาด้วยนะฮะเนี้ย <coughs> ว่ามันน่าสนใจเนี่ยอย่างใน TikTok เนี่ยผมไปไลฟ์มา TikTok เขาจะคัดเลือกไว้หลายคลิปเลยสี่คลิปห้าคลิปแล้วมันจะมีอัตโนมัติมาให้เราเลยคือโพสต์โพสต์ให้เราอัตโนมัติเลยพอเราไลฟ์สดเสร็จ นะฮะเขาก็จะโพสต์คลิปสั้นๆที่อยู่ในช่วงมีคนดูเยอะมีคนกดไลค์เยอะออกมาให้เรา ในช่องเราอัตโนมัติเลย นะดังนั้นพอคุณไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณได้คลิปออกมาด้วย สองสาม คลิป หรือคุณอาจจะไปเลือกเพิ่ม คลิปเพิ่มก็ได้นะครับทำให้คุณได้ทั้งไลฟ์สดได้ทั้งคลิปออกมาด้วย อย่างใน YouTube อย่างเงี้ยก็เป็นแบบเดียวกันคือพอผมไลฟ์เสร็จปุ๊บมันจะมีคลิปตัดให้ผมเรียบร้อยเลยในช่วงที่แบบไฮไลท์แล้วก็โพสต์ให้ผมอัตโนมัติ ก็เป็นข้อดีนะครับผม ทำได้ทำให้ได้ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ได้คลิปด้วยนะฮะสำหรับคนที่ทำทำช่องอยากมีคอนเทนต์เนี่ย ถ้าคุณสามารถไลฟ์สดได้ลองมาไลฟ์สดดูแล้วคุณจะได้คลิปออกมาด้วย ยิงปืนนัดเดียวได้นกนกสองตัวนะฮะน่าสนใจนะมันก็เป็นระบบระบบอัตโนมัติตอนนี้เราพูดถึง automation ใช่ไหมครับแต่นี่คือ automation แบบง่ายๆแล้วเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย มันมันทำให้เราอัตโนมัตินะฮะน่าสนใจนะครับ <coughs> ตอนนี้เพื่อนๆอ่านหนังสืออะไรอยู่แต่ผมจะเอาหนังสือที่ผมอ่านให้ดูนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนวนิยายเป็น fiction นะฮะ เล่มหนึ่งนะครับ เป็น หนังสือ เรื่อง The Last Don เล่มนี้ The Last Don นะครับ Mario Puzo ถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้ Mario Puzo คือคนเขียนเรื่อง The Godfather นะครับ The Godfather นะฮะ <coughs> นะครับก็เป็นเป็นเป็นเล่มนี้นะแต่ก็เป็นเล่มที่ซึ่งผมซื้อไว้นานแล้ว เล่มนี้นะ แต่เขาเขียนเล่มนี้หลังจาก หลังจากเขียน The Godfather ได้ยี่สิบกว่าปียี่สิบเจ็ดปี เขาเขียนเรื่อง The Last Don คือดอนคนสุดท้ายนะครับเราถ้าคนที่ชอบดูหนังพวกพวกพวกผู้มีอิทธิพลมาเฟียอย่างเงี้ย คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าดอนนะคนที่เป็นเจ้าพ่อเรียกว่าดอน นะฮะ เรียกว่าดอน แล้ว เขาก็จะมีเรื่องราวเป็นเรื่องอีกผู้มีอิทธิพล เอ่อทำธุรกิจใต้ดินบ้างพนันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีต้องมีเรื่องสู้กับ อ่าศัตรูมีการยิงมีการฆ่ากันมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นรสชาติหนังแบบแบบ มาเฟียนะฮะซึ่งก็มีคนชอบนะฮะก็อ่านแล้วสนุกดีนะฮะเล่มนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่ายังมีขายหรือเปล่าน่าจะไม่น่าจะมีแล้วผมซื้อไว้นานมากเนี่ยข้อดีของหนังสือเราซื้อไว้เป็น หลายปีน่าจะ อาจจะเกือบสิบปีนะมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย แต่ถ้าเราอีบุ๊กนี่ก็อาจจะอยู่แต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันก็โทรศัพท์เรามันก็รกไปหมดเลยแต่ถ้าหนังสือมันเป็นเล่มๆมันก็มีข้อดี นะนี่คือข้อดีของหนังสือแล้วมันก็ เอ่อ มันเก็บไว้ได้ดีกว่าเป็นแค่ไฟล์อ่ะ นะฮะผมความรู้สึกเราอาจจะเป็นคนรุ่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 นวัยกลางคนด้วยที่เราอาจจะไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันอยู่บนโทรศัพท์หมดมันเป็นดิจิตอลหมดนะฮะเป็นเป็นเป็น paper เป็นหนังสือที่จับต้องได้เป็นเล่มๆมันก็โอเคนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้อันนี้เรื่องกับเนื้อหาตอนนี้เพื่อนๆอ่าน เพื่อนคนที่ดูอยู่นะฮะคือตอนนี้อ่านอะไรอยู่บ้างก็มาคอมเมนต์ได้นะตอนนี้อ่านหนังสืออะไรอยู่ นะครับผมว่าคิดว่าหนังสือจำเป็นนะฮะ แล้วมันทำให้เราออกมาจากโทรศัพท์เราไม่ต้องอยู่อะไรแต่ทุกอย่างอยู่บนโทรศัพท์หมดก็ไม่ไม่ work อ่ะบางอย่างมันก็ต้องมีอะไรนอกโทรศัพท์ที่มีกิจกรรมอย่างอื่นที่นอกเหนือจากโทรศัพท์ นะฮะเพราะหนังสือเป็นเรื่องดีคือคุณได้พักจอพักพักพักเครื่องโทรศัพท์พักการมองหน้าจอแล้วคุณก็มาอ่าน อ่านกระดาษแทนแบบ ยุคโบราณนิดนึงนะครับที่ไม่อยู่บนทุกอย่างมันอยู่หน้าจอผมว่ามัน มันจำเจอ่ะมันอยู่บนหน้าจอหมดอ่ะมันเป็นอาจเป็นหนังสือเขียน จดบันทึกสมุดโน้ตเนี่ยผมก็มีอย่างเงี้ยสมุดโน้ตนะฮะอย่างเงี้ยสมุดโน้ตก็ก็สำคัญนะครับคือในในโทรศัพท์เนี่ยเรามีแอปที่โน้ตอยู่แล้วสำหรับพิมพ์เก็บก็เป็นเหมือนเหมือนกับไฟล์ไฟล์ Word อะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์บันทึกผมใช้ Notion นะฮะบันทึกไอเดียบันทึกข้อความ อะไรเรื่องราวที่อะไรที่เราจะทำ หัวข้อที่เราจะพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราบันทึกไว้ใน Notion ก็น่าสนใจนะน่าใช้เหมือนสมุดบันทึกสมุดโน้ตในโทรศัพท์นะ Notion แต่ว่ามีอย่างนั้นบางทีมันไม่เหมือนกับเราเขียน และมันไม่เห็นภาพเหมือนที่เราเขียนเป็นลายมือเรา เป็นลายมือเราอย่างนี้นะฮะอย่างเงี้ยมันไม่เห็นภาพอ่ะดังนั้นผมแนะนำว่าเพื่อนๆต้องมีทั้งทั้งหนังสือแล้วก็สมุดโน้ต สมุดโน้ตเล่มเล็กๆมันดีอย่างคือคุณพกมันเบาคุณพกพกไปในผู้หญิงก็พกไปในกระเป๋าผู้หญิงเล็กๆได้ของผู้ชายแล้วก็พกในกระเป๋าสะพายเล็กๆเบาเล่มเล็กไม่หนักแต่ว่าจดอะไรได้เยอะนะครับผมก็จดเรื่อยๆเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า คือยิ่งคุณทำธุรกิจหรือคุณอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานผู้บริหารเลย คือคุณต้องใช้ไอเดียคุณไอเดียมันมันเกิดขึ้นมาคุณต้องจดบันทึกอะนะฮะไม่ใช่คุณเกิดไอเดียดีๆแต่คุณไม่ไม่บันทึกไว้มันก็ลืมนะครับบางทีเราอาบน้องอาบน้ำเนี่ยเราเคยได้ยินนะเราอาบน้ำทำใจสบายๆเราจะคิดทางออกของปัญหาหรือเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำธุรกิจทำนู่นทำนี่เนี่ยพอคุณคิดได้ปุ๊บเนี่ยคุณต้องรีบรีบรีบจดไปในสมุดโน้ตแบบเนี้ยนะฮะแล้วมันความคิดคุณมันจะไม่ไม่ลืมแล้วคุณจะเอาหยิบเอามันมาใช้ได้แล้วคุณจดปุ๊บคุณจะเห็นภาพคุณจะเห็นสิ่งที่คุณเขียนน่ะอย่างเงี้ยแล้วคุณจะแบบมันมันมันจะเกิดต่อยอดมันจะเกิดเกิดการลงมือทำเกิดเกิดเอาการเอาไปใช้ถ้าคุณมีการจดบันทึกนะฮะนี่เหมือนว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องง่ายๆแต่คนส่วนน้อยที่ทำนะผมเข้าใจว่าคนที่ที่มีสมุดโน้ตติดตัวมีปากกาติดตัวไว้แบบจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมีติดตัวเนี่ยผมกระเป๋าผมมีแค่สองอย่างเนี่ยนอกจากเงินเงินสดแล้วก็บัตรบัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชนอะไรอย่างงี้แล้วก็มีสมุดโน้ตแบบนี้เนี่ยที่เหลือก็อยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมฮะอะไรอย่างงี้นะครับนี่ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะฮะในช่วงสี่ทุ่มนะฮะมาเจอเพื่อนนิดนึงในในช่วงไลฟ์สดนะครับก็ใน YouTube นะผมผมไลฟ์อยู่สองช่อง TikTok กับ YouTube นะฮะชื่อชื่อ GotoMore นะครับก็ไปไปเจอกันได้บางคนอาจจะชอบเล่น TikTok นะฮะก็ไปเจอกันใน TikTok ก็ได้หรือว่า YouTube ก็มีเสน่ห์จริงๆ YouTube น่าสนใจนะครับ YouTube ปรับตัวเยอะไลฟ์เนี่ยก็มีคนดูดูดูเยอะนะไม่ไม่ผมว่าเยอะกว่า TikTok ด้วยซ้ำนะฮะน่าสนใจนะถ้าใครทำใครเล่นที่ยังดู YouTube อยู่เล่น YouTube อยู่ผมว่าไม่ไม่แพ้ TikTok นะครับ YouTube ปรับตัวมีคลิปสั้นไลฟ์สดมีคนดูเยอะเยอะเยอะแล้วดูนานไม่ TikTok เนี่ยคนมาเยอะแต่มามาไปไปแล้วแบบไม่ค่อยอยู่นานมาก TikTok เนี่ยแต่ YouTube ค่อนข้างเป็นคนมีความจริงจังอ่ะเป็นอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่ต้องการให้เวลากับการศึกษาฟังดูนานๆนะครับดังนั้นคนที่เล่น YouTube อยู่เนี่ยผมคิดว่าโอเคมาถูกทางไม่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 ด้อยไปกว่า TikTok หรอกครับแต่เพียงแต่ว่า TikTok เขามีจุดเด่นด้านเขามีช็อปเขามี TikTok Shop มี Affiliate มี Subscribe มีกดสมาสมัครสมาชิกซึ่ง YouTube ก็มีนะแต่ว่า TikTok เนี่ย YouTube ค่อนข้างค่อนข้างมีเงื่อนไขกว่าที่คุณจะได้เงินจาก YouTube ไม่ใช่ง่ายนะฮะแต่ TikTok เขามีระบบของขวัญด้วยคุณมาไลฟ์แล้วก็มีให้ของขวัญของขวัญก็เปลี่ยนเป็นเหรียญเป็นเงินได้คือคือ TikTok เก่งเก่งมากกว่าในการในการคิดแบบหัวค้าขายเพราะเขาอาจจะมีพื้นฐานจากคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเก่งในด้านมีมีของรางวัลให้คนไลฟ์มีเอ่อ TikTok Shop ปักตะกร้ามีระบบสมัครสมาชิกได้เงินรายเดือนซึ่ง YouTube ก็มีนะ YouTube ก็ปรับเริ่มมีแล้วแต่เงื่อนไขที่จะได้จาก YouTube ค่อนข้างยากแต่ TikTok หัวการค้ามากกว่าน่าสนใจในการหาเงินกับ TikTok มากกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากจากการ ใช้หลายๆแพลตฟอร์มมันทำให้เราเปรียบเทียบได้ว่าเฮ้ยแต่ละอันมันมีสไตล์ยังไง แต่ก็ควรใช้ใช้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะถ้าเพื่อนๆใช้ YouTube อยู่ถูกต้องแล้วมี TikTok ด้วยก็ดีแต่ว่า YouTube ก็อย่าทิ้งนะฮะ นะครับ YouTube น่าสนใจแล้วมีมีมีการพัฒนาก็มีคลิปสั้นก็มีระบบไลฟ์อะไรหลายๆอย่าง YouTube พัฒนาขึ้นเยอะเพื่อสู้กับ TikTok นะฮะ ภาพออกมาก็สวยผมว่าภาพสวยไม่แพ้ TikTok เวลาออกมานะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาทักทายได้ช่วงท้ายแล้วนะครับวันนี้อ่านหนังสืออะไรกันอยู่นะหัวข้อวันนี้วันนี้ผมอ่านเล่มนี้อยู่นะ ลองอ่านดูไหมลองอ่านหนังสือดูนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากการใช้โทรศัพท์ที่เราใช้กันมันเยอะแล้วใช้เวลากับมันเยอะลงใช้เวลากับหนังสือแล้วก็ สมุดโน้ตทุกคนต้องมีนะ อันนี้ผมซื้อจาก ค่อนข้างเล่มนี้สามร้อยเชื่อไหม แต่มันเป็นนวัตกรรมที่แบบสันมันจะแบบติดมันจะไม่ไม่หลุดงอได้พับได้อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ก็น่าสนใจคือสมุดโน้ตถ้าคุณมีก็ซื้อแบบดีๆนิดนึงมันมันจะใช้ได้ระยะยาวแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยมันจะหลุดง่ายมันมันมันจะลอกตรงตรงสันสันสมุดนะฮะแต่อันนี้เป็นนี้เป็นรุ่นพิเศษ สันมันจะติดแน่นเป็นเป็นนวัตกรรมที่งอได้เลยไม่แตกไม่ไม่หลุดไม่หัก อย่างเงี้ยงอได้งอได้อย่างนี้เลยนะฮะเป็นนวัตกรรม ยี่ห้อ Sequence นะฮะ ในใน บี ทู เอส อ่าเซ็นทรัลอะไรเงี้ยมีค่อนข้างแพงสามร้อย เป็นสมุดที่แพงที่สุดนะ <laughs> แต่ว่าราคาตามคุณภาพนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากใครที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามไว้ได้พูดคุยได้นะครับคอมเมนต์สอบถามอะไรกันก็ในห้องในช่อง GotoMore GotoMore คือชีวิตไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ ให้คุณรู้ทันโลกพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะครับในช่องช่องนี้นะ ผมก็จะมาบ่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่ามาแล้วได้เจอเพื่อนๆขอบคุณนะครับได้ได้เจอเพื่อนๆได้ ได้ได้ ได้เราได้ฝึกตัวเองด้วยเราอยากอยากจะบอกเพื่อนๆที่ที่ใช้ YouTube นะครับหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียตัวอื่นนะครับ อ่าแล้วแล้วแล้วอยากจะแบบทำคอนเทนต์ทำคลิปทำไลฟ์อย่างเงี้ยเราลองคิดว่า เราไม่ได้มาเพื่อจะมาเป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่เรา เรามามาไลฟ์หรือทำคลิปเนี่ยเพราะเราต้องการมาฝึกตัวเอง ฝึกในการในการนำเสนอ ฝึกในการเล่าเรื่องฝึกพูด ซึ่งตัวนี้คุณจะฝึกที่ไหนอ่ะ คุณจะไปฝึกพูดที่ไหนอ่ะ คุณจะไปฝึก เล่าเรื่องที่ไหนล่ะถ้าไม่ใช่ในโซเชียลมีเดียถ้าไม่ใช่ในไลฟ์สดที่คุณสามารถมาฝึก มานำเสนอแล้วคุณก็ได้ดูภาพตัวเองคุณสามารถดูย้อนหลัง ได้ด้วย อย่างอย่าง YouTube เนี่ยมันไม่เหมือน TikTok TikTok เนี่ยเอ่อพอไลฟ์เสร็จมันจะไม่ได้บันทึกไว้ทั้งไลฟ์มันจะมีแค่ตัดคลิปสั้นๆไฮไลท์ให้เราแต่ถ้า YouTube เนี่ยเขาจะบันทึกบันทึกไว้ทั้งทั้งทั้งหมดแต่จะใช้หนึ่งเดือนสองเดือนมาเขาก็จะลบแต่มันทำให้เขาบันทึกไว้ช่วงที่เขาบันทึกไว้เนี่ยคุณมาดูย้อนหลังได้ นะครับคุณมาคือคุณได้ดูตัวเอง คุณได้ฝึกฝึกออกกล้อง ฝึกพูดฝึกนำเสนอฝึกเล่าเรื่อง ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากถ้าคุณอยู่ในสายที่ชอบ self development พัฒนาตัวเองเนี่ยทักษะที่สำคัญคือ การเล่าเรื่อง storytelling นะครับ การพูด การนำเสนอ <coughs> คุณเจิมเอ่ออ่านว่าอะไรนะรู้ดีเจิม เจียมหรือดีหรืออะไรสักอย่างนะฮะคุยกันได้ขอบคุณมากครับที่ที่ทักทายนะครับ <coughs> นะครับ คือคือเราเราเราอยากพัฒนาประเทศเราอยากพัฒนาเราต้องบอกต้องพัฒนาคน พรรคการเมืองก็พูดเหมือนกันหมดอะพัฒนาคนพัฒนายังไง นะครับเนี่ยผมก็บอกพัฒนาคนคือคุณฝึกที่จะ ทำคลิปทำไลฟ์ฝึกที่จะพูด ฝึกที่จะนำเสนอฝึกฝึกที่จะเล่าเรื่องแล้วรวมทั้งฝึกที่จะขาย สินค้าหรือบริการของคุณ ผ่านโซเชียลมีเดียที่ คุณก็ใช้อยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้เกิดประโยชน์ ดังนั้นถ้าเราอยากพัฒนาชีวิตคนไทยฝึกให้คนไทยเนี่ยพัฒนาทักษะ นอกห้องเรียนได้แก่ทักษะในการนำเสนอทักษะในการพูดทักษะในการขายทักษะในการเล่าเรื่อง storytelling ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากเป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจพื้นฐานของการทำการทำงานคุณทำงานเก่งแต่พูดไม่เป็น คุณทำงานเก่งแต่คุณเล่านำเสนอไม่เป็นคุณทำงานเก่งแต่คุณขายไม่เป็น ก็เรียบร้อยฮะคุณไม่ไปไหนเท่าไหร่หรอกใช่ป่ะแล้วถามว่าคุณจะฝึกพูดที่ไหนล่ะคุณจะฝึก storytelling ฝึกเล่าเรื่องที่ไหนล่ะ ถ้าไม่ใช่ในโซเชียลมีเดียถ้าไม่ใช่ใน YouTube หรือว่า TikTok นี่คือประโยชน์ที่คนคนคนมองมองข้าม นะครับ ถ้าคุณอยากพูดเก่งนำเสนอเก่งคุณก็มาฝึกพูดใน TikTok ฝึกพูดใน YouTube แบบนี้ ได้เพื่อนด้วย นะครับได้เพื่อนด้วยได้ connection ด้วย ได้ฝึกตัวเองด้วย โดยใช้เวลาที่คุณก็เสียเวลาไปกับโซเชียลมีเดียอยู่แล้วคุณก็เสียเวลาไปกับการดูคลิปนู่นคลิปนี่เสียเวลาการถูไปเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เอาเวลาตรงนั้นน่ะเวลาเดิมตรงนั้นแหละ คุณอาจจะเสียเวลาวันหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคุณเอามาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือสักหนึ่งชั่วโมงจากสองชั่วโมงที่คุณเล่นโซเชียลมีเดียแทนที่คุณจะดูอย่างเดียวคุณดูแค่ครึ่งเดียวพออีกครึ่งนึงคุณมาฝึกพูดบ้างมาฝึกนำเสนอฝึกเล่าเรื่อง เล่าประสบการณ์ของคุณความรู้ของคุณเทคนิคของคุณอะไรบางอย่างที่ คนฟังได้ประโยชน์บางอย่างไม่ต้องซีเรียสเลยมากอย่างที่อย่างที่ผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่ผมอ่านเกี่ยวกับการใช้สมุดโน้ตง่ายๆแต่ว่าเป็นประโยชน์ถ้าคนฟังเอาไปใช้ได้ประโยชน์ ไม่ได้มาอะไรที่แบบไม่มีสาระ แต่ต้องมีมีประโยชน์บางอย่าง หรือคุณจะคุ้มเป็นสายบันเทิง คุณมาคุยอะไรสนุกสนุกบันเทิงตลกตลก มันก็มีคุณค่านะครับ มันก็มี value นะ นะครับ เนี่ยฝึกดีครับ ฝึกฝึกทำ แต่ว่าในระหว่างฝึกอ่ะ คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าอย่าคุณอย่าเราอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาสำเร็จแล้ว คนที่เขาเก่งๆแล้ว เพราะว่าคนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยเขาฝึกมาแล้วกี่ปี เขาทำมาแล้วห้าปีอย่างเงี้ย แล้วเราเพิ่งทำแค่ปีแรกๆทำสนุกๆไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริงด้วยซ้ำนานๆ เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ใช่ไหม ดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบเขาเราจะเราจะท้อโหคนเขามีคนติดตามเยอะเขามียอดวิวเยอะอะไรเงี้ยเราอย่าไปคิดอย่างนั้น อันนี้สิ่งที่เราต้องระวัง แต่เราเฮ้ยเรามาฝึกเหมือนเราวิ่งอ่ะ เราฝึกวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆบ้าน ก็ยังดีกว่าเรานอนอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคุณก็จะไปวิ่งแข่งได้ คุณก็จะไปวิ่งร่วมงานวิ่งได้วิ่งเป็นฮาล์ฟมาราธอนอะไรได้ใช่ป่ะแต่จุดเริ่มต้นคุณต้องวิ่งจ็อกกิ้งรอบๆบ้านรอบๆหมู่บ้านก่อน ถ้าคุณอยากจะพูดเก่งนำเสนอ storytelling คุณก็มาฝึกเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังอาจจะมีคนฟังคนสองคนอย่างเงี้ย ไม่กี่คนหรอก แต่ว่าก็ก็ก็ยังดีเราก็ได้ฝึกอ่ะ ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็มาดูย้อนหลังมามาดู feedback มาดูว่าเฮ้ยเราพูดเป็นยังไงรวมทั้งการมาไลฟ์สดอย่างเงี้ย คุณได้ออกกล้องสำคัญมาก ทำอาทิตย์หนึ่งโอเคดีครับทำทำไปเรื่อยๆ นะครับ มีเวลาว่างๆแทนที่เราจะไปเล่นเกมบางคนเด็กวัยรุ่นเล่นเกม หรือว่าแทนที่คุณจะไปแชทไปอะไรอะไรเงี้ยไปดูอะไรที่ไม่มีไม่มีทิศทางไม่มีสาระเท่าไหร่ คุณเอาเวลาตรงนั้นมาฝึกฝึกเล่าเรื่อง มาเล่าว่าหนังสือคุณอ่านหนังสืออะไรอยู่ มาเล่าประสบการณ์ชีวิตของคุณ หรือไอเดียหรือหรือหลักคิดบางอย่างที่คุณเจอเรื่องราวที่คุณเจอวันนี้แล้วน่าสนใจเอามาเล่าเพื่อนๆฟังเหมือนเราเล่าให้เพื่อนฟัง แต่เราต้องมาฝึกเล่าหน้ากล้อง ฝึกออกกล้องดูซิแสงตรงไหนใช้ได้ มุมตรงไหนที่ดูดูโอเค ผมก็ไม่ได้มีฉากมีอะไรมาก แต่ว่าก็เลือกมุมที่แบบ เอ่อพอได้แล้วก็สบายตานิดนึงนะไม่รกอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมีแสงนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็น่าดูน่าฟังนิดนึงอย่างเงี้ยนะฮะ พอไปวัดไปวาได้อะไรเงี้ยก็โอเคอย่างเงี้ยไม่ต้อง perfect แต่พอคุณทำไปเรื่อยคุณจะเริ่ม ดีขึ้นคุณอาจจะมีฉากที่สวยขึ้นไฟที่ดีขึ้น เสียงที่ดีขึ้นผมก็ไม่ได้ใช้ลำโพงผมใช้พูดสดๆนะฮะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งของการทำคอนเทนต์ที่ผมเรียนรู้มาคือ คุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่าย อย่าอุปกรณ์เยอะขั้นตอนเยอะ สุดท้ายไม่ได้ทำสุดท้าย ท้อล้าเหนื่อยยากโหต้องเตรียมตัวต้องมีอุปกรณ์ต้องตั้งขากล้องต้องมีจัดไฟต้องโอ้ไม่ทำแล้วเบื่อเหนื่อยแต่ถ้าคุณนั่งผมนั่งโซฟาง่ายๆโทรศัพท์ไม่ต้องตอนนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องด้วยวันนี้ใช้มือมือถือ ลำโพงผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ อย่างเงี้ย ใช้พูดพูดดังนิดนึง แสงผมก็ใช้แสงธรรมชาติ ระบบมันก็ช่วยแสงให้เรานิดนึงอยู่แล้ว แต่งตัวให้ดูดูดีนิดนึง ถึงแม้จะอยู่บ้านก็แต่งตัวให้ดูดูแบบสบายตาสำหรับคนที่เข้ามาดูเราอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใส่เสื้อแบบชุดนอนหรืออะไรอะไรที่มันไม่น่าดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วไอ้พวกนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ แต่สุดท้ายคุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องง่าย ที่คุณสามารถมีผลงานออกมาได้ทุกวันสม่ำเสมอ อัลกอริทึมที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ย อัลกอริทึมหัวใจสำคัญอย่างแรกอย่างหนึ่งหรืออย่างแรกคือ consistency คือความสม่ำเสมอ คุณทำคลิปดีมากแต่คุณออกมาทีละหนึ่งคลิปอย่างเงี้ย กับคุณทำอย่างเงี้ยแต่คุณออกมาทุกวันดีกว่า ยกเว้นคุณดังอยู่แล้ว คุณเป็นคนดังอยู่แล้ว คุณจะทำแค่สัปดาห์ละหนึ่งคลิปก็โอเค เพราะคุณดังอยู่แล้วอะแต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้น คุณต้องต้องต้องสู้ด้วยปริมาณ ต้องสู้ด้วย game of number เกมสู้ด้วยเกมของจำนวน คือคุณต้องทำมันมากพอ และระหว่างทำค่อยๆให้มันดีขึ้น แสงดีขึ้น เสียงดีขึ้น อุปกรณ์ค่อยๆเพิ่มให้มันมาก ให้มัน professional มากขึ้น เนื้อหาดีขึ้น เตรียมตัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้ คุณก็พัฒนาทีละ step step แต่ในระหว่างนั้นคุณต้องทำมันออกมาอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อ ตรงนี้จุดหนึ่งที่ผมผมพลาด ช่วงที่เราทำแรกๆ เราไม่ได้ต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ผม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 เข้าใจแล้วว่าเฮ้ย consistency ความสม่ำเสมอความต่อเนื่องสำคัญมาก สุดท้ายคุณจะเป็นผู้ชนะในระยะเวลาระยะยาว เราไม่คาดหวังว่าคุณจะต้องดังในสามเดือนหกเดือน แต่หลังจากนั้นคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องทำในสิ่งที่คุณรักมันชอบมัน หรือว่าที่เราได้ยินบ่อยว่ามี passion กับมัน ไม่งั้นคุณจะเบื่อแล้วคุณจะเลิก สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับความสำเร็จคือการล้มเลิก คนที่ไม่สำเร็จคือคนที่ล้มเลิก ขอบคุณครับ ขอบคุณยินดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คือคนที่ไม่สำเร็จคือคนที่ที่ล้มเลิกอ่ะ คนที่สำเร็จคือคนที่อยู่กับมัน ยืนหยัดกับมันนานพอ แต่การที่คุณจะยืนหยัดกับมันนานพออ่ะ คุณต้องทำสิ่งที่คุณรักด้วย คุณต้องทำในสิ่งที่คุณอยู่กับมันได้ทุกวัน ขอบคุณนะครับ ไว้ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับ มันมันเราต้องอยู่กับสิ่ง เราต้องอยู่กับมันนานพอ ดังนั้นคุณต้องทำต้องทำในสิ่งที่คุณรักมันนะชอบมัน สนุกกับมันนะแล้วอยู่กับคุณถึงจะสามารถอยู่กับมันได้นานพอ จนถึงจุดที่คุณประสบความสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากวันนี้มีมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามา มีน้องเข้ามาคุยกันนะครับ ก็ยินดีนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเค วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะสอบถามอะไรคอมเมนต์มาได้ ใครไม่ไม่เคยติดตามก็ติดตามไม่ได้ ผมก็จะมาเรื่อยๆนะติดตาม ถ้าคนติดตามไว้มันอาจจะมีการแจ้งเตือน เวลาเรามาไลฟ์หรือว่าเวลาเรามีคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีนะครับ